นี่แหละครับอันในกลุ่มหนังของอาโนยุค 80 ตอนนั้นนะครับ The Running Man เนี่ยไม่ได้อยู่ในความสนใจของผมนะ ตอนผมดูจบอะเพราะว่าผมไม่ค่อย get กับมันว่ะ เออ ด้วยเนื้อหาที่มันแบบ มันดูจับต้องยากนะครับในยุคนั้นที่ผมดูนะฮะมันดูจับต้องยากเพราะว่าอย่างเงี้ยเนื้อเรื่องของมันอะมันเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเนี่ยฮะ
ใช่
เป็นเกี่ยวกับเรื่องของคุณให้คุณค่า การให้คุณค่านะครับผม ให้คุณค่ากับ อะไรอ่ะกับการเล่นเกมโชว์ เออเรียลิตี้โชว์ <coughs> เรียลิตี้โชว์ฮะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะ เราไม่เข้าใจครับผม ผมก็โตมายุค 90 อะไรเงี้ย ผมไม่เข้าใจ เพราะว่าตอนนั้นประเทศไทยก็ยังมันเรียลิตี้โชว์แทบไม่มีเลยฮะ นะ ที่มันมาโด่งดังจริงอ่ะ ก็คือ ของ True ไอ Academy Fantasia ร้องเพลงอะไรเงี้ยที่เป็นเรียลิตี้ เออ นะ ยิ่งย้อนยิ่งคนดูในยุคนั้นน่ะ ดูมาดูแผ่น Running Man อ่ะไม่ผมว่าไม่ค่อยเข้าใจหรอกเรียลิตี้อะไรที่มันแบบแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไม่เข้าใจเออไม่เข้าใจหรอกครับ น่าจะไม่ get นะ มันค่อนข้างล้ำเลยแหละครับ คล้ายๆพวก Blade Runner พวกนี้เลย เออ มันล้ำนะฮะ ล้ำไปเยอะ ล้ำไปเยอะนะ ทีนี้แหละ ก็ถูกมองข้ามไปถูกมองข้ามแต่ว่าในตอนหลังอ่ะ คนที่เขาดูเฉพาะกลุ่มอ่ะเขามองว่าเออ มันน่าสนใจนะ จริงๆเรื่องเนี้ย มันดูน่าสนใจดีนะครับผม มันก็ เกิดก่อน Hunger Game ก็ได้ Hunger Game มันก็เป็นแนวเรียลิตี้โชว์นะ ก็มีการถ่ายทอดสด Hunger Game พวกเนี้ย มันก็ Running Man เกิดก่อนนานเลยฮะ เออ เนี่ย พวกเนี้ยเออจริงจริง Hunger Game ได้รับความนิยมนะเห็นไหมเห็นไหม
อือฮึใช่
เออมาเป็นเรียลิตี้โชว์เนี่ยมันเรื่องนี้สตีเฟนคิงเขาเขียนค่อนข้างล้ำนะครับ เป็นแนวไซไฟ ล้ำยุคมาเยอะ นะครับ ดูช่องแชทหน่อย ถ้าพูดถึงหนังใหม่ ผมรอดูWicked ภาค2มือปืน ข้างบ้าน เรื่องเล่า The Ghost น่าสนใจนะ มือปืนน่าสนใจมากเลยฮะ น่าดูมากเลยสัปดาห์20กว่านะฮะ มือปืนเข้าละ นะผมพูดเรื่องพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งลืมไป อีกเรื่องที่อาโนโด่งดังนะครับ ยุค 80 คือ Total Recall นะฮะผม ของ Paul Verhoeven นะฮะอันนั้นสนุกเลยฮะ อันนั้นน่ะผมชอบนะฮะ ผมเป็นแนวไซไฟเลย Total Recall นะครับ ซึ่งมันไปดาวอังคาร เออ Total Recall อ่ะฮะ สนุกเรื่องนั้นสนุกมากนะฮะ น่าจะเป็นหนังไซไฟอันดับ2 2 3เลยครับ ที่ของอาโนนะ ที่ได้ความนิยมนะ Total Recall นะครับ นะครับ